สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในแมปโป พีซนะครับ ก่อนเดินเลยนะครับก็สวัสดีปีใหม่นะเพราะคลิปนี้ก็จะลงช่วงท้ายปีเก่านะครับก็คือวันที่31ธันวานั่นเองนะครับ แล้วก็ สวัสดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าด้วยแล้วกันนะครับใครที่คิดจะเข้าดาวก็ควร คิดดีๆนิดนึงนะครับควรเข้าดาวแบบระมัดระวังอะไรอย่างนี้นะ โอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในตัวละครรองนั่นเองนะครับตัวละครสำรองนั่นแหละ ตัวละครตัวนี้นะครับก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากเท่ากับตัวหลักนะ ไอ้เจ้าหมอนี่เป็นใครกันนี่ อย่างแรกเลยนะครับ มีคนขอให้ผมช่วยสอนหาผล มืดสั่นสินะ วิธีทำนะครับก็ง่ายๆเราดูมีหนวดขาวป่ะมี วิธีการทำนะครับก็คือเราต้องมีผลมืดก่อนผลแรก คือเปลี่ยนภาษา ต้องมีผลมืดเท่านั้นนะครับต้องใช้ผลมืดเท่านั้นในการทำ ผล ในนี่นะครับ ผลมืดสั่นก็คือต้องใช้แค่ผลมืดผลเดียวเท่านั้นนะครับผลอื่นไม่เกี่ยว คือใช้แค่นี้นะครับ ถ้าเป็นผลอื่นมันจะไม่ได้นะครับ ต้องเป็นผล ในเท่านั้นผลมืดเท่านั้นนะครับ ดักทางผมรู้ว่ามันกำลังจะมา เรียบร้อยมึง แตก แตกเพราะหนวดขาวนะไม่ได้แตกเพราะกู ผมจะไม่รู้หรอกนะว่ามันจะ drop เท่าไหร่แต่มันเพิ่มอัตราการ drop สูงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือประมาณหนวดขาว1 ใน 4นะครับ มีสิทธิ์ได้1 ใน 4นะครับถ้าเกิดใช้ผลมืดนะ เรียบร้อย จะหนีไปไหนคิดว่าหนีข้าผู้นี้พ้นนั่นหรือ ส่วนผลมืดนะครับ skill V เป็น skill ที่โกงมากนะครับในบรรดาผลทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันจะหยุดยั้ง skill จากผู้ใช้ผลปีศาจด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าน่าจะใช้งานไม่ได้แล้วมั้งหรือว่าใช้ได้อยู่เหมือนเดิมก็ไม่รู้บางทีก็ใช้ติดบางทีก็ไม่ติดนะแต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะมันไม่ได้แบบ 100% ก็แค่โอกาส ก็แค่โอกาสเท่านั้นมันก็แค่โอกาสเท่านั้นในกีกี้ มึงคิดจะแย่งหนวดขาวกูงั้นหรือ และที่สำคัญนะเราต้องตีหนวดขาวตัวคนเดียวนะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงผมไม่ให้ไอ้กีกี้เวนั่นมันมาอยู่ตรงนี้ เข้ามาดิเข้ามารู้ว่ามึงจะเข้า เข้ามาแล้วเหรอก็ตายไปแล้วกันเข้ามาก็ ตายไปเลยแล้วกัน แม่งเอ้ยต้องไปแบ่ง EXP กับไอ้เวนั่นจะติดปะวะเนี่ย อ๋อกิ้งกิ้งกิ้ง โอเค ไม่รู้ว่าจะได้ไหม มันต้องฆ่าหนวดขาวด้วยตัวคนเดียวนะครับ ถ้าเกิดมีคนอื่นมาช่วยด้วยมันจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำลงนี่ไงไม่ได้จริงๆด้วย โอเคเดี๋ยวเราต้อง ไปหาหนวดขาวมาใหม่กันนะ ไม่รู้ว่าจะมีเซิร์ฟอื่นอีกไหมที่มันจะมีหนวดขาวนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกเซิร์ฟเลยโอเคครับก็มาได้ห้องใหม่แล้วนะครับเซิร์ฟใหม่แล้ว เรามาดูกันว่าหนวดขาวตายโหงมายัง ยังฮะ ยังไม่มีไม่ใช่ว่ายัง หามาหลายห้องแล้วนะเฮ้ย แต่ห้องนี้รู้สึกว่ามีแค่ ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็รอสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแชงก่อนเลยแชงผมว่าน่าจะเกิดแล้วเพราะแชงเกิด 100% ส่วนหนวดขาวนะมันก็ประมาณแบบว่าครึ่งชั่วโมงเกิดทีนึงเนาะ ซึ่งว่าอีกประมาณ10กว่านาทีเกิด กดลืมไปว่าตัวละครรอง ตัวรองไม่มีมีแต่ตัวหลักเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเราต้องนั่งเรือในเมื่อเราก็ใช้วิธีการพุ่งตัวไปก็ได้เนี่ย พุ่งตัวไปไวกว่าเรือเยอะ เดี๋ยวรอหนวดขาวเกิดนะครับ ไม่รู้จะเกิดไหมถ้าไม่เกิดก็ซวยไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู แชงก่อน แชงผมว่าน่าจะเกิด จริงด้วยแชงเกิด อ๋อ ระหว่างพังๆนะครับระหว่างรอแชง ไม่ได้รอแชงนี่รอหนวดขาว เราต้องใช้เวลานะครับหนวดขาว ถ้าเกิดหนวดขาวเกิดก็จะเป็นการดีมากต่อตัวเรานะครับ เฮ้ย ทำอะไรดีเนาะทำอะไรดีเนาะ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรดีนะ ส่วนอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ บางคนก็ถามนะว่าอีเวนต์คริสต์มาสทำยังไงนะครับ มันยังทำไม่ได้นะครับอีเวนต์คริสต์มาสมัน ยังไม่เสร็จ 100% นะครับ มันได้แค่ประมาณนิดหน่อยเองต้องรอ อัปเดตครั้งต่อไปนะครับถึงจะสามารถทำได้ พูดถูกคือตอนนี้ยังทำไม่ได้แหละ เอาให้เข้าใจง่ายๆ เฮ้ย ผล drop ว่ะ ผลระดับ S ผลไฟนั่นเองนะครับ Fire Fire <laughs> เอาไปให้ผู้เล่นใหม่ดีกว่า กับผล ซ้ายด้วยปะผลซ้ายนี่ก็ได้มาจากอันนี้นะเจ้าทะเล ไปเดี๋ยวเราไป แจกผู้เล่นใหม่ดีกว่า โอเคไปตัดไปเจอกันเกาะเริ่มต้นโอเคครับก็มาถึงแล้วนะครับเกาะเริ่มต้น สุ่มดีไหมว่าเผื่อจะโชคดีเจอ อะไรดีๆเดี๋ยวก่อน ก่อนสุ่มก็ ทิ้งผลไฟเอาไว้ตรงนี้ ผลทราย ทิ้งไว้ไหนดี ผลทรายทิ้งไว้หน้าบ้านเวนนี่แล้วกัน โอเคเดี๋ยวลองสุ่มดูสักหน่อยแล้วกันว่าจะเกลือไหมเผา เกลือเกลือเชี่ย เอ้ยได้เผ่านี้กระโดดสูงนะครับนี่ เห็นไหมสูง สูงสูงจัด สูงขึ้นเยอะเลยนะประมาณ 50% หรือไม่ก็เท่าตัวหนึ่งเลยนะ เวลา double jump ก็จะสูงขึ้นอีกนะครับนี่เห็นไหม ทำไมตัวละครนี้มันโชคดียังว่าสุ่ม2ทีได้ไอตัวละครนั้นสุ่ม20ทีอ่ะ20ครั้งนะครับ ตัวละครหลักเนาะ เหลืออีก8นาทีนะครับหนวดขาวจะเกิดนะครับ หรืออาจจะไม่เกิดก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ โอเคปะตัดไปรอกันเลยแล้วกันนะครับโอเคครับในที่สุดที่ผมสุ่มหาห้องใหม่มานะครับก็เจอสักทีหนึ่งนะ ต้องเข้าใจนะว่าแมปนี้คนมาเล่นน้อยนะมันจึงมีเซิร์ฟน้อยมากโอเคมาต่อกันเลยนะครับ รอบนี้คงไม่มีใครมาแย่งหนวดขาวจากเรานะครับ เราต้องตีหนวดขาวคนเดียวนะเพื่อว่า มันจะได้เพิ่มอัตราการ drop ผลมืดสั่นนะครับ มีแต่คนอยากจะรู้วิธีหานะส่วนวิธีหาก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณว่า1ใน 4 1ใน 5ของหนวดขาวนะครับ อัตราการ drop นะ ก็คือหนวดขาว5ตัวจะมี drop 1ครั้งนะครับ ถ้าเกิดโชคดีนะแต่ถ้าเกิดช่วงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คงไม่ได้หรอกนะครับ5ตัวก็คง ไม่ได้แน่นอนอาจจะเป็น10ตัว20ตัวก็ได้ แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะสุ่มได้ หรือจะเอาแบบชัวร์ๆเลยแนะนำให้เอาเป็นแบบ เพิ่มอัตราการ drop แต่ไอ้เพิ่มอัตราการ drop ตัวนั้นมันก็ไม่ได้เพิ่ม drop ผลนะแต่มัน drop ของแต่งอะไรอย่างงี้นะ ไม่ได้มืดสั่นอย่างน้อยก็ได้ของแต่งอย่างดี รอก่อนรอก่อน รอให้หนวดขาวตาย จริงๆผมว่าจะลงเกมอื่นแทน Roblox นะครับก็ ถ้าไม่มานั่งอ่านคอมเมนต์ก็คงไม่รู้หรอกว่ามีคนเขา สนใจอะไรบ้าง ว่าจะไปเล่น Iron Sight ซะหน่อยนะครับลงวัน พฤหัส พอดีว่าแบบ กำลังสนุกเลยนะ ทำให้นึกถึงเกมเก่าๆเลยนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับหนวดขาวตาย ได้ก็ดีนะหวังว่าจะโชคดีนะ การจะฆ่าหนวดขาวให้ตายนี่ นอกจากจะยากแล้วก็เงื่อนไขมันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผลมืดสั่นนะ แบบนี้คือ drop แล้วนะครับนี่คือมืดสั่นนะครับ ใช้เงินทั้งหมด 250,000 กับอีก150 gem นะครับ ก็กด แลกมันมาเลยนะแบบนี้ จริงๆจะกดอีกแบบอีกอันหนึ่งก็ได้นะแต่ของผมเอามาแบบนี้เพราะว่าของผมต้องการจะเก็บมันเอาไว้ใช้ สำรองนะ นี่นะพอเราแลกมามันก็หายไปแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บก่อน ฟูสล็อต มีผลสายฟ้าผลมืดสั่น มืดสั่นเยอะมากตอนเนี้ยผมบอกเลยว่าผมมีเยอะมาก ใช้สายฟ้าแทนแล้วกันนะ ผล SS นะสายฟ้า อื้ออ้าวไม่มีอื้อ โอเคไหนๆก็ ใช้สายฟ้าแล้ว ผมเคยบอกว่าถ้าเกิดมีผลสายฟ้าและถ้าเกิดเคย awake แล้วมันก็สามารถกลับไป awake ได้ใช่ไหมครับในคลิปก่อนหน้านั้น เดี๋ยววันนี้เราจะทำให้ดูเลยนะครับ โอเค ไหนๆก็มาสายฟ้าแล้ว ผลสายฟ้า PVP ก็ค่อน หลังจากที่ผ่านไปนานหลังจากที่ผมมองว่ามันกากนะครับ มันก็ปรับเปลี่ยนใหม่มาค่อนข้างจะมีความโหดขึ้นนิดนึงนะ ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นผลเป็นแบบอีเวนต์นะเกาะอีเวนต์ซึ่งว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันยังอัปเดตไม่เสร็จนะ อีเวนต์ตอนนี้อัปเดตได้แค่ครึ่งเดียวเองนะ มันอัปเดตได้แค่ครึ่งเดียวเองมันยังมีอีกนะ เราต้องรออีกครึ่งหนึ่งนะซึ่งว่าไม่รู้แอดมินมันจะทำเสร็จเมื่อไหร่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปโลกใหม่ก่อน โอเคนะครับรู้วิธีการทำแล้วนะผลมืดสั่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคืน awake ให้ดูด้วยนะนี่นะครับโอเคครับก็กลับมาแล้วนะพอดีว่าเมื่อกี้มัน bug นะ โอเคเดี๋ยวเราบินไปเกาะลิงนะครับนี่คือวิธีการคืน awake นะครับซึ่งว่าตอนนี้ ดูความเร็วในการบินของผลสายฟ้าไว้ก่อนนะครับมันก็ค่อนข้างจะมีความเร็วอยู่นิดนึง ไม่มากนะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่กลับไป awake เมื่อไหร่นะครับมันจะมีความเร็วที่มากกว่านี้อีก โอเคกลับมา awake เอา เชี่ยอะไรเนี่ย โอเคนะวิธีการคืน awake เอา bug ว่า bug แล้วแหละ ไอ้ ฆ่าตัวตายแป๊บ มาสักทีหนึ่ง แล้วก่อน โอ้ยรีตัวละคร นี่นะ บอกแล้วให้เอาหมอกออกก็ไม่เชื่อแอดมินนะดูเพิ่มหมอกเข้ามาอีกนะขนาดในคอมกูยังไปเลยนะ ในโทรศัพท์จะเหลือไหมเนี่ย เอา
1 hour later.
โอเคครับในที่สุดก็กลับมาเป็นปกติสักทีหนึ่งปัญหาเยอะนักนะมึงนะ โอเคมาเราไปยันเกาะลิงก่อนนะครับ ปัญหาเยอะจริงๆเลยให้ตายสิ หวังว่าจะไม่มีปัญหาอีกรอบนึงนะ อันนี้คือความเร็วประมาณพอกับผลแสงนะครับ ความเร็วแบบยังไม่ awake นะ ก็พอๆกับผลแสงนะครับ awake แล้วก็จะเร็วขึ้นมาอีก นะครับ ส่วนนี้คือวิธีการคืน awake นะครับ ก็คือ ปกตินะครับ ถ้าเกิดคนที่ยังไม่ awake นะครับ ก็กดตรงนี้ไปกด yes ไปนะครับ ผลมืดสั่นก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครที่คิดว่าจะไม่เก็บผลก็ กด yes ไปนะครับ ส่วนคนที่คิดว่าจะเก็บผล ถ้าเกิดเป็นมืดสั่นตรงนี้มันจะกลายเป็นเก็บผลนะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เคย awake ผล อื่นๆแล้วอย่างเช่นผลสายฟ้านี่นะครับ ตัวละครนี้ผม awake ไปทุกผลแล้วนะ มืดสั่นก็เหมือนกันนะครับ มืดสั่นถึงจะทำแบบนั้นได้ก็ต้องเคยใช้มืดสั่นมาก่อนนะครับ ถึงจะกลับเป็นผลได้นะ ถึงจะเป็นผลได้นะ แต่เราก็เสียเหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้นะมันใช้เงินทั้งหมดอะไร 850,000 แล้วก็เจมิก 850 นะครับ ซึ่งผมมีเงินอยู่เท่านี้นะครับ 290,000 กับเจมิก 80 นะ กดตรงนี้ไปเลยปุ๊บ มันกลายเป็นกลับเป็น awake เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ สายฟ้า awake แล้วก็ความเร็วสูงขึ้นมาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ความเร็วไวกว่าแสงอีกนะครับ ผลสายฟ้าเนี่ย ผลสายฟ้าเวลาบินไวกว่าแสงนะครับ นี่นะครับ ผลสายฟ้า การกลับ awake คืนเราจะไม่เสียอะไรเลยนะครับ นี่นะ แล้วก็เราก็ awake ทุกผลไปได้นะครับ ตามนี้นะครับ ดู เห็นไหมความเร็ว ความเร็วยังคงที่ เฮ้ย นี่อะไรกล่อง วับเขาให้เก็บกล่องทีนึง ผลสายฟ้านะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไว้เก็บกล่องเล่นๆนะครับ กล่องมันก็ มีผลปีศาจแรอยู่1ผลนะ เป็นผลปีศาจ ที่ จะหาได้เฉพาะในกล่องเท่านั้นนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ได้ก็คือแบบ 0.01% น่ะ ก็เก็บกล่องไปสักประมาณแบบ 2,000 3,000 กล่องอะ ถึงจะมีเปอร์เซ็นต์ได้1ผลนะ <laughs> เก็บเลือดตากระเด็นน่ะ <laughs> ขอ จิ้มหน่อยสักทีเอาไม่ผิด skill ต้อง skill C นี่ อาจจะไปชอบ what the fuck is this shit อ๋ออยู่ในไอ้นี่ safe zone ไม่โชคดีไปน้ำมึงนะ ผลสายฟ้านี่นะครับก็ค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องการใช้ skill เพียงแค่2 skill นะคือ ต้องเรียกว่า skill เดียวด้วยกว่า skill C อ่ะพอจะหากินได้อยู่แค่ skill เดียวนะ ส่วน skill V นะครับ ร้อยวันพันปีจะโดนสักตัวหนึ่งนะ มันต้องค่อนข้างอย่าดักนะครับเนี่ย skill V จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ แล้วก็ เบา เบาเชี่ย โอเค ก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอ้ย ขออภัยถ้าเกิดมีเสียงเลอเข้าไปนะ แต่ผมว่าผมเลอเบาอยู่นะ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย